สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะก็มาพบกับช่อง PEARY PEARL ทุกวันศุกร์เวลา2ทุ่มอีกแล้ว คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่บอกเลยว่าเราห่างหายการรีวิว feel แบบว่ามาร์กเอยใดๆเอยตัวบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบ feel มาร์กมานานมากๆหลักๆเดี๋ยวนี้เราจะรีวิวเป็น feel skincare ไม่ก็แต่งหน้านะคะ แต่วันนี้หลังๆอะทุกคนเราโดนแบบว่ายิง ad อะแล้วเราโดนตกบ่อยมาก ซึ่งคลิปเนี้ยก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราโดนยิง ad เราก็โดนตกเหมือนกัน มันคือมาร์คเขียวในตำนาน คือเราเชื่อว่าถ้าใครที่แบบว่าเล่น TikTok เล่น IG เล่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยจะเห็นตัวมาร์คอันเนี้ยบ่อยมาก หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นเขาบ่อยมากๆ ก็มันมี2สูตร คือสูตรสีเขียวกับสูตรสีแบบว่าสีเทาๆเป็นสูตรโคนนิดนึง แล้วเราอะรู้สึกว่าตัวสีเขียวอ่ะมันน่าใช้ดีด้วยความที่ว่าเราดูสรรพคุณแล้วมันน่าจะเข้ากับแบบสภาพผิวหน้าเรา เราก็เลยลองซื้อมาใช้ ทุกคนเราซื้อมาในราคา 198 บาท อันเนี้ยซื้อผ่านแอปคอนวีค่ะ มันก็จะเป็นคล้ายๆแอป Shopee เนี่ยแหละ แต่ว่าคอนวีเขาจะรวมพวกแบบว่าเครื่องสำอางน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ครอบคลุมเหมือน Shopee เนาะ Shopee เขาก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนคอนวีอาจจะเน้น feel แบบว่า เครื่องสำอางโดยเฉพาะ บอกก่อนว่าคลิปนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์จากคอนวีหรือว่าไม่ได้สปอนเซอร์จากเจ้าตัวสกินแคร์ตัวนี้นะคะ คือเราอะโดนตกมาจากในแอป TikTok มีคนใช้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าใช้ด้วยความที่มันเป็นตัว stick มันใช้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่ามันแบบการที่ทาลงไปเลยโดยที่มือเราแทบจะไม่ได้เปื้อนอะมันเป็นอะไรที่ดีมาก แต่สรุปพอซื้อมาใช้นะคะ ใช้ได้ประมาณ 2-3 ครั้งก็ไอที่บอกว่ามือไม่ต้องเลอะจริงๆมันก็ต้องเลอะ เพราะว่าอย่างเช่นเวลาเราทาไปตามร่องจมูกเนี่ยทุกคนมันไม่ได้เข้าไปเลยเราก็ต้องใช้มือนะคะในการช่วย แต่โดยรวมใช้มาแล้วทั้งหมดประมาณ 7 ครั้ง เราไม่ได้ใช้ติดกันทุกวันเนาะเพราะว่าเขาแนะนำว่าให้ใช้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เราใช้มา 7 ครั้งถ้วนก็ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วอะเรารู้สึกว่าหลังใช้อะสัมผัสได้เลยคือ ผิวหน้ามันนุ่มนุ่มแบบนุ่มมากๆมากแบบมากจริงๆ แล้วก็สิวเซียนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันลดน้อยลงแต่มันไม่ได้หลุดนะตอนที่เรามาร์กเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนมาดู product กล่องด้านในกัน ด้านในของเขาก็จะเป็นตัวขวดแบบนี้นะคะ ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะสามารถหมุนได้อะไรได้ มีวันหมดอายุบอกเรียบร้อยว่าผลิตวันไหนหมดอายุวันไหนนะคะ เปิดมาทุกคนจะเจอสภาพมันแย่หน่อยนะ เพราะว่ามันผ่านการใช้มา 7-8 รอบแล้วอะทุกคน แล้วก็จะเจอตัวปิด ตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกปิดนะคะ แบบว่ากันเผื่อแบบว่าเอ้ยเผลอแบบไปหมุนมันไปอะไรมันอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าหกนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราจะใช้เราก็แค่แกะตัวไอตัวเนี้ยออก คือไอตัวเนี้ยมันมีประโยชน์มากนะ มันดีมากๆ แต่คือ ด้วยความที่เราเล็บยาวอ่ะมันจะแกะค่อนข้างยากนิดนึงแต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นที่เล็บยาวเขาแกะยากเหมือนเราไหมหรือเราแบบไอ้นี่เอง เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู ทำไมเนี่ย อ๋อ โอเค เนี่ยทุกคนคือกลิ่นเขาจะแบบหอมมากแล้วก็ละมุนมากนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูผิวสัมผัสเนี่ยทาเข้าไปอย่างเงี้ยก็คือมาร์กได้เลยคือสามารถ ทำได้เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมามาร์กกันนะคะเราจะมาพาทุกคนมาลองมาร์กน้องเขาแบบ real เลยก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาร์กน้องเขาเราจะต้องลบเครื่องสำอางบนหน้าเราก่อนนะเดี๋ยวระหว่างที่เราลบเครื่องสำอางเนี่ยเราจะมาบอกสรรพคุณน้องเขากันนะคะว่าน้องเขาช่วยอะไรบ้างซึ่งเราบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะเขาอ่ะมี2สูตรเนาะจะเป็นสูตรสีเขียวกับสูตรโคนอีกอันนึงจะเป็นสีเทาๆหน่อยเราไม่รู้ว่า ตัวสีเทาเนี่ยเขา เน้นพวกสิวอะไรแต่น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกสิวเซียนนะคะแต่ว่าตัวเราอ่านแล้วอะเราเทียบแล้วเรารู้สึกว่าตัวสีเขียวอะเหมาะกับหน้าเรามากกว่านะคะเราก็เลยเลือกที่จะซื้อตัวสีเขียวมาปริมาณเดี๋ยวนะดูก่อน40กรัมนะคะก็คิดว่าถ้าเป็นแบบแท่งอะน่าจะใช้ได้ประมาณ6เดือนอัพปะถ้าแบบว่าใช้เป็นประจำ วันเว้นวันหรือ2วันครั้งอะไรอย่างเงี้ยเด่นๆเลยของมาร์กตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเขามีส่วนผสมของจินจูฉายนะคะซึ่งเป็นตัวผสมที่จะดูแลคนที่เป็นสิวนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาช่วยควบคุมความมันนะคะแล้วก็กระจัดความมันส่วนเกินออกทำให้กระชับรูขุมขนนะคะทำความสะอาดพวกสิวหัวดำที่สำคัญเนี่ยเขามาช่วยเสริมสร้างเกราะคุ้มกันของผิวแล้วด้วยนะคะทำให้รูขุมขนเนี่ยเล็กลงแล้วก็สีผิวสม่ำปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอนะคะ หลักๆเลยนะคะที่เขาจะเน้น5อย่างเลยเนาะที่เขาเขียนไว้หลักๆก็จะเป็นช่วยทำความสะอาดผิวพวกสิวหัวดำต่างๆลดเลือนรอยแดงนะคะแล้วก็ช่วยควบคุมความมันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวอันเนี้ยคือหลักๆเลยเรารู้สึกว่าเราอยากลองซื้อมาใช้ดูนะคะน้องสีเขียวก็เลยลองซื้อมาเนาะ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมามาร์กน้องเขากันด้วยความที่น้องเขานะคะเป็นมาร์กที่เป็นแท่งนะคะมันจะมาร์กง่ายมากๆด้วยความที่เราแค่หมุนตรงด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ทาเข้าไปอย่างที่เราบอกว่าตอนแรกอะเรารู้สึกว่ามาร์กตัวเนี้ยใช้ยังไงอะมันก็ไม่เลอะมือแต่พอใช้จริงๆอะทุกคนยังไงมันก็เลอะมือเดี๋ยวเราจะมาลองทาน้องเขาเข้าไปนะคะอย่างแรกเราก็หมุนแล้วก็ทาเข้าไปแบบนี้ เห็นปะ คือมันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ ทาเข้าไปให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการ
เห็นปะมันง่ายแต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่าเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้จมูกโด่งมากพอเวลาทาเข้าไปอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันก็ยังแบบว่ามันก็ยังไม่มีอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้มือนี่แหละเข้ามาช่วยนะคะแต่เราเห็นคนอื่นเขาก็ทาได้นะแต่อาจจะอยู่ที่แบบว่าลักษณะหน้าของแต่ละคน เราจะเป็นคนทาหนานิดนึงอาจจะไม่ได้แบบว่าบางมากอะไรเงี้ยเราชอบทาให้มันแบบว่าไม่เห็นผิวอะไม่เห็นสีผิวจริงอะ
จริงๆการมาร์กอย่างเงี้ยทุกคนมาร์กที่มันช่วยบำรุงผิวช่วยสร้างเกราะป้องกันอะทำบ่อยๆมันดีนะโดยเฉพาะคนที่ใช้หน้าบ่อยอะใช้หน้าบ่อยในที่นี้คืออะไรใช้หน้าในการแบบว่า แต่งหน้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไอตัวมาร์กแบบเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะมันต่างจากมาร์กตัวมาร์กแผ่นตรงที่ว่าคือในสรรพคุณอะเราไม่รู้แต่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นความชัดเจนของรูขุมขนเนี่ยคือพอทุกคนลงมาร์กเข้าไปทุกคนจะเห็นเลยว่ารูขุมขนเรามันกว้างแค่ไหนซึ่งเนี่ยมันจะเป็นรูตึ๊ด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 ไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นไหมแต่คือในภาพจริงอ่ะมันจะเห็นเลยว่าเราเป็นคนที่รูขุมขนกว้างแค่ไหนมันจะแบบบอกร่องมาเนี่ยเสร็จแล้วมันจะยังเก็บไม่หมดนะคะเราก็จะใช้มืออยู่ดีในการที่จะมาป้ายน้องเขาเนาะ คือจริงๆบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสแหละแบบเอ้ยนิดหน่อยร่องแต่คือเราอะมาร์คทั้งทีก็อยากมาร์คให้มันแบบว่า เนี่ยมันจะเห็นรูไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมเราจะรู้เลยว่าเราเป็นคนที่รูขุมขนกว้างช่วงไหน แล้วมันทำให้เราแบบว่าพอเราใช้ไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยจากตอนครั้งแรกที่เราใช้อะรูขุมขนมันกว้างกว่านี้มันเป็นรูเยอะกว่านี้แต่พอใช้ไปเรื่อยๆเอ้ย รูมันลดน้อยลงนี่หว่า feel เนี้ยประมาณนี้ทุกคนเสร็จแล้วเราจะทิ้งเขาไว้ประมาณ10นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาล้างออกกันแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเอ้ยหลังจากที่มาร์กไป10นาทีเนี่ยมันแบบมีความแตกต่างอะไรไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยวรอ10นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาล้างออกกันค่ะ
3 days later.
ทุกคนคะและตอนนี้นะคะเราก็อุ๊ย <laughs> ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาร์กไปได้ประมาณ10ประมาณ10นิดๆอะไม่ถึง15นาทีแต่จริงๆอะเขาเขียนว่าสามารถมาร์กได้10ถึง15นาทีนะคะแต่เราอะรู้สึกว่าเราหิวข้าวเราอยากแบบว่าอยากอัดคลิปให้เสร็จแล้วอยากไปกินข้าวแล้วเราก็เลยโอเคงั้นสักประมาณ10ประมาณ11 12นาทีละกันตอนนี้นะคะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แห้งคือบางคนอะเวลามาร์กอะแล้วทำแบบว่าขยับหน้าขยับอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นร่องเป็นอะไรใช่ปะแบบว่าเป็นเหมือนคล้ายๆแบบว่า feel ตีนกาอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเราสามารถขยับหน้าได้โดยที่มันไม่รู้สึกตึงไม่ได้รู้สึกว่ามันแห้งแบบแห้งมากอะไรขนาดนั้นนะคะจริงๆอ่ะทุกคนสามารถไปล้างหน้าล้างโฟมอะไรอย่างเงี้ยได้ตามปกติเลยเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เราอัดคลิปเดี๋ยวเราจะเช็ดให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะลุกไปล้างหน้าอีกทีนึงเนี่ยแหละวันนี้เราจะใช้น้ำเกลือนะคะจริงๆ ใช้ทิชชู่เปียกก็ได้แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนแบบว่าเห็นแล้วคือเราไม่มีทิชชู่เปียกเราก็เลยโอเคสำลีชุบน้ำเกลือก็ได้ก็เช็ดเข้าไปนะคะเนี่ย สิ่งแรกเลยคือที่เราชอบอะคือมันเช็ดออกง่ายทำความสะอาดง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือมันแบบว่า ไม่ระคายเคืองผิวอะทุกคนแล้วก็เราไม่ค่อยชอบมาร์คที่มันทาไปแล้วแห้งติดหน้า เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันยังลื่นมันยังใช้ชีวิตได้ตามแบบว่าปกติอะเราเลยรู้สึกว่าเราชอบมากนะคะเนี่ยอันนี้ให้ดูใกล้ๆเลย คือผิวหลังจากที่แบบว่าลบมาร์คเข้าไปมันก็จะแบบ ดูไม่ได้แบบว่าไอ้นี่มากเท่าไหร่นะคะแบบไม่ได้ดูว้าวมากแบบมันต้องใช้ระยะเวลาทุกคนไอ้พวกมาร์คพวกสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรที่แบบว่าใช้แล้วว้าวเลยเนาะอันนี้พูดกันแบบตรงๆแบบ <laughs> มันต้องทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเราไม่ได้มีเวทมนต์เนาะแบบไม่ใช่ว่าแบบครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยรูขุมขนเล็กเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องใช้ระยะเวลานะคะก็อันนี้เป็นผิวหน้าหลังจากที่ลบมาร์กเลยเดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าแล้วก็ clean ด้วยโฟมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วเดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปนะคะว่าอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนนะคะ ทุกคนและนี่ก็คือหน้านะคะหลังจากที่เราเนี่ยไป clean ด้วยโฟมล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเช็ดให้มันออกให้หมดนะคะก็จะได้ผิวหน้าประมาณนี้สิ่งที่เราได้เลยจากหลังจากที่ทำที่แบบว่ารู้สึกว่าสัมผัสได้เลยนะคะก็คือผิวมันจะนุ่มมากๆนุ่มแบบนุ่มนิ่มมากๆอะทุกคนแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าชอบผิวหลังทำมากมันรู้สึกแบบว่าเฟซรู้สึกดีมากๆแต่ ทุกคนอาจจะเคยดูคลิปที่แบบว่าเขาเรียกว่าคลีนสิวเซียนอะแล้วสิวเซียนจะหลุดออกมาคือตัวเนี้ยมันช่วยลดสิวจริงแต่ว่ามันไม่ได้คลีนออกมาแล้วมันเป็นเม็ดแบบนั้นอะทุกคนเราเข้าใจปะเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ทำให้เหมือนแบบว่า ลดการเกิดสิวใหม่สร้างเกราะป้องกันแล้วก็เหมือนแบบว่าทำให้รูขุมขนมันกระชับลงมันก็เกิดสิวได้ยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นเรารู้สึกว่าหลังจากที่เราอะใช้มาได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วเนาะก็ประมาณ 7-8 ครั้งอะเรารู้สึกว่าเราชอบมากอย่างแรกที่เราบอกเลยคือมันง่ายในการทำแล้วก็มันสามารถใช้ชีวิตได้แบบว่าระหว่างรอที่แบบ 10-15 นาทีที่แบบว่าตัวมาร์คเขาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปทำนู่นทำนี่ได้สามารถพูดคุยได้โดยที่มันไม่ได้ตึงหน้าแล้วก็ตอนที่ล้างออกมามันรู้สึกดีคือเราก็เคยใช้มาร์คโคหลายๆยี่ห้อเนาะเวลาแบบว่ามาร์คลงไปอ่ะมันจะรู้สึกตึงแล้วก็ทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรอยย่นๆๆๆๆตามผิวหน้าแล้วก็ตอนล้างเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแต่ตัวเนี้ยกลิ่นหอมมันไม่ใช่กลิ่นหอมจากน้ำหอมอ่ะมันเป็นกลิ่นหอมที่มันให้ความสดชื่นให้ความผ่อนคลายแล้วก็ที่สำคัญตอนที่ล้างออกมามันรู้สึกว่ามันผิวมันดีมากๆคือแล้วเราใช้มาก็สักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้เห็นข้อเสียของเขานะคะแล้วก็จริงๆอะเราเห็นหลายๆคนอะใช้อันเนี้ยเขาสามารถทาได้เลยตามร่องจมูกอะไรเงี้ยแต่เราไม่สามารถจริงๆถ้าทุกคนได้ดูคลิปต้นคลิปอะคือมันไม่สามารถจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าแบบ เราทำไม่เป็นหรือเปล่าหรือรูปหน้าเรามันไม่เหมือนคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้มืออยู่ดีนะคะโดยรวมกับราคา198 บาทอันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าราคาที่เราซื้อมาเป็นราคาโปรไหมจริงๆเขาราคาเท่าไหร่อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าในราคา198 บาทมันโอเคมากๆแล้วคือขนาดเขาเล็กมากสามารถพกพาแบบ feel แบบว่าใครจะไปเที่ยวไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ไม่อยากพกหน้าเป็นแบบไม่อยากพกที่มาร์กหน้าเป็นแผ่นไปแบบอยากพกแค่แบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันโอเคมากนะแล้วคือในปริมาณเท่าเนี้ย40 กรัมอะแล้วแบบมันใช้ครั้งหนึ่งอะมันยุบไปน้อยมากจริงๆคือเรารู้สึกว่าเท่าเนี้ยน่าจะใช้ได้สักประมาณปี6เดือนหรือปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครยิ่งไม่ได้แบบว่ามาร์กหน้าบ่อยมาร์กแค่สัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าน่าจะใช้ได้ปีหนึ่งเลยแหละก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะถ้าใครรู้สึกว่า ลองใช้อีกสีหนึ่งแล้วมัน work กว่ามันดีกว่ามันให้ความรู้สึกอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาแบบว่าตัวมาร์คที่ช่วยสร้างเกราะป้องกันผิวนะคะเราอยากบอกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆหลังจากที่ใช้เรารู้สึกว่าผิวหน้าเรามันเลิศขึ้นมาเยอะมากๆนะคะก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะและคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรหรือว่า how to make up อะไรก็อย่าลืมติดตามช่องเรานะคะทุกๆวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มที่ช่อง PEARY PEARL ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
That I've been looking for. Delicious, crazy like I I don't wanna be anywhere but.